ถ้า 9i ไม่โดนใจ มาดู realme9pro ดีกว่า สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Realme นะครับเจ้า Realme9 Pro เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้กลับมาย้อนอ่านกัน เรื่องนี้นะครับต้องขอบคุณทางเว็บไซต์นะครับ OnLeaks นะครับเขามีการเปิดเผยภาพตัวจริงนะครับ render cat render ตัวจริงของทาง Realme9 Pro มาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเฮ้ยเจ้าตัว leak พวกนี้เนี่ยจะมาเป็นแบบรูปสเก็ตน่ะรูปสเก็ตจริงๆอ่ะก็คือเหมือนเป็นรูปภาพนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้ดูแล้วกันเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยสเปคหน้าจอต่างๆเนี่ยมันออกมาไม่เหมือนกับตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าคราวก่อนเนี่ยสเปคที่ออกมาเนี่ยหน้าจอจะอยู่ที่ 6.43 นิ้วเท่านั้นเองนะครับปีรอบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 6.59 นิ้วแล้ว จากรูป render ที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็รู้เลยว่าเจ้าตัวกล้องหน้าเซลฟี่เนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็สีที่จะมีมาให้เราเลือกเนี่ยจาก OnLeaks นะครับก็มีการระบุมาว่านอกจากสีดำ Midnight Black เนี่ยที่จะมีให้เราแล้วเนี่ยนะครับยังมี Aurora Green นะครับแล้วก็มีเจ้าตัวชื่ออะไรวะ Sunrise Blue นะครับโอ้โหชื่ออลังการมากๆนะครับแล้วตัวนี้แน่นอนนะครับชิปเซตเนี่ยพอมันเป็นตัว Pro เนี่ยมันจะต้องอัพเลเวลขึ้นมานะครับก็คือตัวนี้เนี่ยจะใช้ชิปนะครับ Snapdragon 695 รองรับ 5G ด้วยนะครับรู้สึกว่าชิป 695 ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ากำลังฮอตมากๆในหมู่ mid range smartphone เลยนะครับส่วนคนที่เห็นเจ้าตัว Realme 9i แล้วเนี่ยเฮ้ย Snapdragon 69 ไม่ใช่ Snapdragon 680 เนี่ยยังไม่โดนใจนะครับยังไม่มี 5G เนี่ยมาลองดูตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็สเปคอื่นๆไม่ว่าจะเป็น 6.59 นิ้วนะครับที่ขนาดใหญ่ขึ้นจากสเก็ตที่แล้วนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นจอเนี่ยเป็นแบบจอแบบ OLED เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังมีการรองรับ High Refresh Rate นะครับอยู่ที่ 120 Hz Refresh Rate ด้วยดังนั้นคอเกมเนี่ยไม่น่าพลาดเลยนะครับแล้วตัวนี้แรมที่เขาให้เรามาเนี่ย8 GB นะครับซึ่ง ถามว่าใช้งานมันก็ถือว่าใช้งานแบบชีวิตประจำวันเนี่ยสบายๆอยู่แล้ว8กิก6กิกจริงๆยังพอเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวความจุที่ให้เรามาถึง128 กิกะไบต์แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยที่จะให้เรามาเนี่ยตัวนี้เนี่ยครับอัดมาให้เรา 5,000 mAh เลยรู้สึกว่าเริ่มจะเป็นมาตรฐานของปีนี้แล้วนะครับสมาร์ทโฟนในปีนี้นะครับส่วนชาร์จไวเนี่ยมาถึง 33 วัตต์ fast charging ปิดท้ายด้วยกล้องนะครับกล้องตัวนี้เนี่ยพอหันหลังไปเนี่ยนะครับเซ็นเซอร์หลักของเขาอยู่ที่64 ล้านเมกะพิกเซลนะครับต่อมาจะเป็น 8 ล้าน Ultra Wide นะครับต่อมาสุดท้ายเนี่ยเป็น 2 ล้าน macro lens อย่างที่ผมบอกในหลายๆคลิปเลยนะครับก็คือไอ้ตัว 2 ล้าน คือถ้าเกิดจะ macro จริงๆเนี่ยขอแบบสัก 5 ล้านได้ไหม5 ล้านนะครับสุดท้ายนะครับเป็นเจ้าตัวเซลฟี่นะครับเซลฟี่อยู่ที่ 16 ล้านเมกะพิกเซลข้อมูลของตัว Realme 9 Family ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็หลุดออกมาใกล้จะหมดแล้วนะครับแล้วก็ใกล้จะเปิดตัวเข้ามาทุกทีแล้วเนี่ยทุกคนคิดว่าเจ้าตัว 9i หรือว่า 9 Pro น่าสนใจมากกว่ากันนะครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมถ้าเกิดว่าชอบก็ อย่าลืมกดแชร์ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ sansern นะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ลืมใส่แว่นว่ะ อย่าลืมกดแชร์ subscribe ขอเพลงด้วย 9 Pro น่าสนใจกว่า
สรรเสริญสรรเสริญ สรรเสริญสรรเสริญ